วัดเชตวันมหาวิหาร สถานที่ พระพุทธองค์หรือว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อยู่จำพรรษาถึง 19 พรรษานะครับ แล้วก็อยู่ที่ วัดบุพารามอีก 6 พรรษา จากนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ เมืองราชคฤห์หรือว่าแคว้นโกศลนี้ถึง 25 พรรษา อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้างวัดเชตวันมหาวิหาร แล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้อยู่จำพรรษาตั้งแต่พรรษา 21 ถึง 44 นะครับ ก็ถือว่า แคว้นโกศลนี้พระพุทธเจ้าอยู่นานที่สุด เพราะว่า มันสปายะ เพราะว่า มี อากาศที่เย็นสบาย เพราะว่าห่างจากวัดเชตวันไปไม่ถึง 5 กิโล ก็จะมีภูเขาหิมาลัย สามารถที่จะ อบรมสั่งสอน หรือว่า ให้ธรรมะแก่ภิกษุ ภิกษุทั้งหลายก็ขึ้นไปภาวนา แล้วก็ได้ลงมา แล้วก็พระองค์ก็ได้ ถาม สิ่งต่างๆ แล้วก็ได้ ตอบปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้ เช่นภิกษุ 30 รูปไปอยู่ในป่า แล้วก็ได้มีผีหัวกุดหัวขาดได้มาปรากฏกาย ก็ภิกษุทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ก็พอออกพรรษาก็พากันมา รายงานพุทธองค์ พุทธองค์ก็ได้บอกว่าภิกษุทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายนั้น สาธยายบท กรณียเมตตสูตรนะครับ ก็จะทำให้เทวดาดูแลคุ้มครองรักษา ภิกษุทั้งหลายก็พากันขึ้นไปใหม่ แล้วก็สวดบท กรณียเมตตสูตรนะครับ ทำให้เทพบุตรเทวดาช่วยดูแลรักษาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ได้ฟังได้ตั้งใจภาวนาจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็กลับมารายงานต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระเจตวันนี้ก็พระองค์ก็ได้แสดง ธรรมเทศนาอีกมากมายนะครับ แล้วก็ในนั้นก็คือ มงคล 38 ประการ ที่เราได้ ฟังได้ปฏิบัติ แล้วก็มี นางปตาจาราก็ได้เข้ามา แล้วก็พระองค์ก็ได้แสดงธรรมให้ฟัง ฉะนั้น ที่วัดเชตวันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ร่มรื่น สัปปายะเหมาะแก่การเจริญจิตภาวนา ฉะนั้นก็ถือว่าเมื่อเราได้เดินทางไปอินเดียก็ควรที่จะไป สาวัตถีหรือว่าแคว้นโกศลในครั้งก่อนก็จะมี ไปดูบ้านเศรษฐี ไปดูบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี บ้านนางวิสาขา วัดบุพาราม ยมกปาฏิหาริย์ แล้วก็ที่ วัดเชตวันก็จะมีสถานที่มีกุฏิของพระอรหันต์ มากมายนะครับ ก็คืออรหันต์8ทิศ อรหันต์8ทิศ แล้วก็ มีกุฏิพระศรีวลี กุฏิของพระโมคคัลลานะ กุฏิของพระสารีบุตร องคุลิมาน แล้วก็มีอนันทโพ มีธรรมสภา ก็ถือว่าเป็น สถานที่กว้าง แล้วก็ ใช้เวลาในการที่จะ <coughs> ไปศึกษา <coughs> แล้วก็ได้นำพา บูชาสักการะแต่ละที่ เช่นที่นี้ก็คือกุฏิของพระสารีบุตร อันนี้ก็เป็นอรหันต์8ทิศ อรหันต์8ทิศ กับออฟฟิศการทำงานของพุทธเจ้า อันนั้นก็ถือว่าแต่ละที่แต่ละแห่งก็มีความสำคัญ ให้เราได้ไป ดูไปศึกษา อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ใช้นะ ที่ในครั้งพุทธกาลก็จะได้ใช้น้ำ มีบ่อนะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สิ่งต่างๆให้เราได้ ไปศึกษาไปดูไปเห็น นี่เป็น มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์นั้นอยู่นี้ถึง 19 พรรษา ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ ที่หนึ่งที่เราควรที่จะไป อันนี้เป็นธรรมสภา เป็นสถานที่แสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เป็นมูลคันธกุฎีของพุทธองค์นะครับ พุทธองค์ก็อยู่ 19 พรรษา